นายอำเภอโนนสูงครับ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอโนนสูงครับ
เอ่อ ครับ เอ่อกิจกรรมวันนี้คือวันที่ ยี่สิบหก กับวันพรุ่งนี้เอ่อมีอะไรที่อำเภอเราบ้างครับ
ครับ ก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นการบวงสรวงท้าวสุรนารีนะครับช่วงเช้าตั้งแต่เจ็ดโมงนะครับเป็นต้นไปนะครับ ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับมาร่วมบวงสรวงนะครับท้าวสุรนารีนะครับซึ่งเป็นวีรสตรีของ ชาวนครราชสีมาที่เราเคารพสักการะกันนะครับในช่วงเย็นก็จะมีพิธีในการรำถวายคุณย่าโมนะครับก็เริ่มตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับที่หน้าที่ว่าการอำเภอแห่งนี้ครับ
ครับ ครับอันนี้ก็เมื่อกี้เราก็กิจกรรมไปสักครู่นี้ก็คือ
วันนี้ก็เป็นการซ้อมใหญ่ฮะซ้อมครั้งสุดท้ายแล้วนะครับแต่แต่จริงๆแล้วคณะ
ซ้อมใหญ่ นะครับ
สตรีผู้สูงศักดิ์เราเนี่ยนะฮะที่มาลำให้
ครับ
ถวายคุณย่าโมเราได้ไปลำที่
ครับ
ที่งานย่าโมที่จังหวัดมาแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสาม
ที่จังหวัดมาแล้ว ครับ
นะครับ วันนี้ก็จะเป็นอของอำเภอก็จะมาจัดนะครับ
อืม
จะจะช่วงเช้าจะมีพิธีในการเปลี่ยนผ้าผ้าสบายนะครับซึ่งได้รับพระราชทานมา
อ๋อ อ๋อของย่าโมเราเนาะที่อำเภอโนนสูงเรานะครับ
ครับครับอยู่ที่นี่ฮะก็เลยจะทำพิธีตอนเช้าด้วยนะครับแล้วก็
อ่าครับ
ตอนเย็นก็จะมีการลำ นะครับลำบวงสรวงคุณย่าโม
อืม บวงสรวง โอเคครับแสดงว่าเอ่อประชาชนพี่น้องเราจะมาเยี่ยมชมกันมาแต่เช้าได้เนาะ
นะครับ ได้ครับได้มาร่วมกิจกรรมได้เลยครับ
หรืออาจจะเอาของเอาของเอ่อพวกผลผักผลไม้มาบวงสรวงได้เนาะเป็นสิริมงคลนะ
มาร่วมบวงสรวง ได้ครับยินดีเลยครับยินดีเลยครับ ได้ครับได้ครับ
นะครับ ก็ขอบคุณนายอำเภอครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ